สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนนะครับมาคลิปนี้อัดเอาไว้เมื่อวานนะได้ยินข่าวมาแว่วๆนะครับว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกตั๋วอีกนะก็เลยเข้าเกมมานะครับน่าจะมีนะประกาศขึ้นแดงๆนะครับอ่ะมาเรียบร้อยนะครับอ่าเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยเล่น stage พิเศษโคโรโบอ่าแจกตั๋วกาชานะครับกิจกรรมนะครับถึงวันที่สิบห้าเป็นวันศุกร์อ่าวันศุกร์ที่สิบห้าตอนสี่ทุ่มนะอ่าอันนี้คือได้ได้ว่าสบายๆนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นกิจกรรมรวมอ่ะกิจกรรมแบบรวมแบบนี้นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าถูมือรอรับรางวัลกันได้เลยนะครับอ่าแจกตั๋วนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะอ่าว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โหอันนี้คือใช้ใช้ประกาศเก่าไหมเนี่ย น่าจะเป็นประกาศเก่าแล้วก็แทรกเข้ามาหรือเปล่า หรือยังไม่ได้อัปเดตอ่ะเพราะว่าคลิปอันนี้ผมอัดตอนเที่ยงคืนนะ อ่ะมาแล้วมาแล้วโอเค อ่าอีเวนต์ตะลุยนะครับดาวเคราะห์โคโรโบนะครับก็เป็นกิจกรรมรวมนะของผู้เล่นทั่วโลกอันนี้ถูมือรอได้เลยยังไงก็ถึงยังไงก็ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าครบสามล้านครั้งนะครับก็ตั๋วกาชาห้าใบนะครับหกล้านครั้งตั๋วกาชาห้าใบนะครับสามล้านครั้งอ่ะเขาบอกว่า อันนี้รายละเอียดนะอ่าน้องๆเล่นกันใหม่ๆบางคนเล่นมานานแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้ามาดูกันเท่าไหร่นะ อ่าสามล้านครั้งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถึงปุ๊บเนี่ยแจกทันทีนะครับตั๋วกาชาห้าใบนะส่วนหกล้านครั้งเนี่ยถ้าถึงแล้วนะครับจะไปแจกหลังวันที่สิบแปดอ่านี่คือจะเป็นประเภทที่บอกเอาไว้หลวมๆนะอ่ายังไม่ได้กำหนดวันชัดเจนครับว่าจะแจกเมื่อไหร่นะอันนี้คือเดี๋ยวได้เร็วๆนี้แน่นอนนะก็คือสามล้านครั้งนะผมว่าน่าจะไม่กี่วันนะคงจะถึงแน่นอนนะครับ อ่ะยังมีอีกยังไม่จบโอ้โห มีอีกนะครับเป็นภารกิจรายวันอ่ะภารกิจรายวันโอ้โหต้องเข้ามาเล่นแล้วสงกรานต์อย่าลืมเล่นนะ ภารกิจดาวเคราะห์โคโรโบนะครับอ่าเขาให้เคลียร์ stage สามอ่าก็คือเป็นด่านระดับสามนะของดาวเคราะห์โคโรโบหนึ่งครั้งนะครับอ่าเลเวลเลเวลสี่สิบสบายๆนะไปเหลืองสี่สิบเอาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ อ่าแล้วก็ได้ตั๋วกาชาสองใบนะครับอ่าอันนี้ใครที่ยังเปิดไม่ได้นะโคโรโบรอบนี้นะครับ เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะชอบส่วนตัวอ่าหรือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเก่งมากพอนะครับที่จะช่วยทีมตัวเองได้นะครับ อ่าก็รีวิวไปแล้วนะครับทั้งตัวอดัมนะครับอดัมเนี่ยเดี๋ยวคงจะเหลือเป็นคลิปอดัมเกียร์ง้าวนะครับอดัมคลิป battle นะส่วนโพไซดอนครับเดี๋ยวค่อยรีวิว Hyper Max อ่านี่เดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะซึ่งรีวิว Ultra ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเจ๋งคู่เนี้ยผมว่านะทีมทั่วๆไปเนี่ยผมว่าเจ๋งอย่างโพไซดอนเนี่ยเกมเล่นเองจะเจ๋งมาก เกมตั้งรับผมเห็นแล้วแต่เดี๋ยวขอสังเกตสักนิดนึงว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นอ่าเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดบั๊กอยู่ก็ได้นะซึ่งก็ต้องร่วมกันแจ้งตัวเกมครับว่า เกมตั้งรับเนี่ยเหมือนมันจะไม่ค่อยข้ามเท่าไหร่ <laughs> บินไปไม่ถึงไหมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับแต่ว่าเกมนั่นเองเนี่ยบินได้ดีมากนะครับบินไปตีข้างหลังนะไปดูคลิปกันได้นะครับซึ่งจุดที่น่าสนใจคือใครที่เล่นตัวบินอยู่แบบนี้เนี่ยอ่าเกมตั้งรับนะครับตัวกันบินส่วนใหญ่ที่จะเห็นเยอะมากนะครับก็จะเป็นตัวอ่าแซลลี่หมักลุกอ่าเพราะว่ามันเปิดกันได้ตลอดไงแล้วก็ปั้นแม็กได้ไม่ยากใช่ไหมสมมติโพไซดอนเนี่ยบินไปเก็บกวาดนะครับตัวบินก็ทางสะดวกเลยทีเดียวอ่ะฉะนั้นไปดูคลิปกันได้นะ อ่ะส่วนใบไม้ปิดปูครับถือว่ามันเป็นค่าพื้นฐานที่ค่อนข้างจะดีนะ อ่าถุงมือก็ดีครับดีสองอันเลยคือถือว่าค่อนข้างจะเป็นค่าพื้นฐานสักนิดหนึ่งนะครับเอาไปดูคลิปกันได้อ่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะทำคลิปรวมเลยเพราะว่ามีคนทำถึงอ่าลิโป้นะครับกับตัวโคจิโร่อ่าส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆเล่นใหม่ๆนะถ้าเป็นลีกที่สูงสักนิดนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เก่งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวแล้วกันว่าถ้าเกิดอยู่ในลีกล่างเนี่ยการใช้งานของลิโป้กับโคจิโร่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตรงนี้นิดนึงเรื่องของประกาศคือน้องๆเนี่ยถามเรื่องของ อ่า แบบสอบถามอ่ะเดี๋ยวไปไล่ดูกันสักนิดนึงคือสำคัญนะเวลาที่มีกิจกรรมอะไรที่เป็นการแจกของในเกมนะครับ อ่าอย่างแรกก็คือเรื่องของกติกานะกติกาคือเราต้องทำอะไรบ้างถ้าเป็นกิจกรรมประเภทเดี่ยวแบบนี้นะ อ่ามันต้องทำแบบตัวใครตัวมันนะครับแล้วก็พวกรายละเอียดเล็กน้อยเช่นแบบต้องกรอกข้อมูลอะไรหลังๆนี่คือเขาจะใช้ตรงนี้ชัดเจนครับว่าเขาใช้ ไอ ดี เกมนะครับไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ นะ อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะเพราะว่ามันหลายวันนะครับ อ่าโอเคแบบสอบถามอันนี้คนถามมาเยอะมากนะครับอ่าคือสำคัญตรงนี้แหละว่า ต้องดูด้วยครับว่าเวลาที่แจกของรางวัลเนี่ยคือมันจะมีการเขียนแบบบอกชัดเจนเลยว่าแจกในวันนี้อ่าก็ดูว่ามันจะแจกเวลาไหนก็คอยเข้าเกมเข้ามานะกับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปนะครับว่าเขาจะแจ้งเอาไว้หลวมๆอ่าอาจจะแบบหลังจบกิจกรรมมาส่วนใหญ่ก็จะประมาณหนึ่งสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแบบสอบถามเนี่ยเขาบอกว่าจะแจกให้ช่วง กลางถึงปลายเดือนเมษาโอ้โหอันนี้เปิดกว้างมากไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะอันนี้คือลุ้นกันยาวจนถึงสิ้นเดือนเลยนะอ่ากรุณารออีกสักระยะจนกว่าจะสรุปผลเสร็จสิ้นอันนี้คือเรียกได้ว่าไม่ต้องถามกันแล้วอ่าเอาเป็นว่ามาถามก็ต่อเมื่อคนอื่นได้กันแล้วแต่ตัวเองยังไม่ได้อันนี้ค่อยมาถามนะอ่าถ้าเกิดแบบว่ายังไม่มีใครได้เลยนะครับก็รอไปพร้อมกันนะ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับอ่าเป็นภารกิจ รายวันนะครับ อ่าผมไปเล่นอะไรแล้วบ้างเนี่ยอ่าอันนี้นะครับก็ไปเล่นดาวเคราะห์นะครับแร็กนาร็อกด่านสามหนึ่งครั้ง คืออันเนี้ยบางทีมันมันแบบเขียนอาจจะแบบเข้าใจยากหรือประมาณนี้นะผมเห็นบางคนเนี่ยคือจริงๆบางคนเล่นมานานบางทีผมเองก็ด้วยซ้ำก็มีนะคือตีความผิดอะไรประมาณนี้อ่ะฉะนั้นแบบเนี้ยไม่แปลก อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันนิดนึง อ่าวางแผนกันให้ดีๆนะครับถ้ายังเปิดไม่ได้ก็เปิดไปเลยเพราะว่าอาดัมกับโพไซดอนผมว่าก็โอเคนะเก่งพอในลีก ทั่วๆไปนะครับในลีกระดับสูงอย่างที่เห็นว่า อ่าพวกตัวชนใกล้เขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วเพราะว่ามีตัว ลำลำยวนนะครับมีตัวโคนี่สล็อตอย่างเงี้ยมันก็แทนตำแหน่งตัวชนใกล้ได้นะครับแต่โพไซดอนอาจจะเห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาเล่นตัวบินอะไรประมาณนี้เพราะว่าพวกลีกสูงๆเนี่ยบางทีเขาไม่เล่นตัวบินกันบ้างนะครับหรือไม่ใช้ตัวกันบินบ้างเขาอยากจะเล่นภาคพื้นอะประมาณว่าวัดใจไปเลยอยากใช้ตัวบินก็บินมาแต่พอใช้ตัวบินปุ๊บเนี่ยอีกทีมหนึ่งก็จะใช้เป็นเกมตั้งรับเป็นตัวกันบินอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนเป็นการแก้ทางกันไปแก้ทางกันมานะ ฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ลีกทั่วไปก็จัดทีมมาตรฐานเอาแค่นั้นพอไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะอันนี้เล่นแค่รอบเดียวก็ได้แล้วนะครับ อ่าตั๋วกาชาสองใบนะครับซึ่งนะครับภารกิจเดือนนี้ของผมเนี่ยมัน complete เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดได้ Ranger ครบทุกตัวแล้วนะอ่าเกียร์อาจจะไม่ได้เกียร์เป็นพิเศษสักนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเกียร์ที่มาตรฐานค่อนข้างจะใช้ได้มันก็เลยไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะ อ่าเกียร์รอบนี้ก็คือมันเป็นค่าพื้นฐานนะครับไม่ได้มีค่าอะไรเป็นพิเศษนะก็ใบไม้ปีปลูกก็ดีนะครับแล้วก็ถุงมือทอนะครับก็ดีนะสองอันเนี้ยมันเป็นค่าที่พื้นฐานมากนะครับคือไปใส่ให้กับ Ranger ได้ทุกสายทุกตัวเลยนะมีผ้าคลุมของโคจิโร่นี่แหละที่อาจจะหาตัวใส่ยากนิดนึงอ่าเพราะอย่างที่บอกว่าธาตุไฟตัวเจ๋งๆนะครับอาจจะยังน้อยอยู่อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับ ไอ ดี เก้า อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงอ่าเรื่องของการรับเพื่อนเนี่ยผมคงไม่ได้รับยาวๆเลยนะยาวๆจริงๆนะแต่ว่าเหมือนเคยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิกช่องเนี่ยก็จะ add อ่าสมาชิกช่องเนี่ยอ่า add ไอ ดี สาม เพราะว่ากลุ่มสมาชิกช่องเนี่ยมันอยู่ที่ ไอ ดี สาม นะครับแล้วก็ได้ add ไอ ดี แปดอ่าขออภัยเรื่องของซีรีส์ตีเพื่อนคือมันไม่ทันจริงแต่เดือนนี้เดี๋ยวทำนะซีรีส์ตีเพื่อนหนึ่งซีรีส์นะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนะแล้วก็ add ไอ ดี เก้าอ่าฉะนั้นเนี่ยสมาชิกช่องก็จะได้สิทธิพิเศษอยู่แล้วนะส่วนคนไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวคงมีการเปิดรับเพื่อนนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เราวางเป้าหมายว่าอ่าจะไปเปิดนู่นเลยนะครับโคโรโบมิถุนายนอ่ะใครพร้อมนะครับรูบี้ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับหรือตั๋วกาชาถล่มทลายยังไงก็ได้นะขึ้นรถมาพร้อมกันเลยนะครับคือเดือนหน้าพฤษภาคมเนี่ยอ่ารอบแสงมืดเก่าอ่าอย่างที่บอกไปแล้วนะว่ามันข้ามปีไปแล้วผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยมันจะพลิกแผนอะไรอีกก็ไม่รู้นะเราไม่สามารถให้คำตอบได้ซึ่งตามปกติก็น่าจะต้องเป็นรอบของแสงมืดเก่าเพราะว่ามกรามาแล้วอ่ามกรานี่จะเป็นโคตรแสงโคตรมืดเก่านะครับพฤษภานะครับก็จะมานิดๆหน่อยๆหรือจะมาเป็นโคตรก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอลุ้นนะแสงมืดเก่านะซึ่งถ้าเกิดมีตัวเก่งมีตัวดีเข้ามานะครับมีรีวิวหมดนะไปดูกันที่ playlist โคโรโบนะครับถ้ามีตัวเก่าเข้ามาเป็นตัวเก่งๆนะแสงมืดเก่านะ เปิดเดี๋ยวผมจะแบ่งเปิดด้วยตั๋วกาชานะครับ ส่วน Ranger ตัวปกติมันลุ้นเหนื่อยอยู่แล้วอะตัวเก่งๆนานๆมันจะมาทีนะอาฉะนั้นเนี่ยพฤษภาครับ ไอ ดี เก้าผมจะไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับอาฉะนั้นเนี่ยก็เต็มๆครับอ่ะ ruby ตอนนี้ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ruby ก็ยังไม่ได้เติมนะผมเล่นเก็บตามปกตินะคือมันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปไปกักบอกว่าแบบเอ้ยเราไม่เติมแต่จริงๆแอบเติมคือเติมก็บอกเติมผมตรงๆนะไม่จำเป็นต้องแบบมากงมากักอะไรเป็นพิเศษนะครับซึ่งอันนี้เรียกได้ว่า ทำเป้าหมายทะลุไปจากเดิมแล้วนะอ่าในเรื่องของ ลีกนะครับ ไอ ดี นี้ลีกสูงสุดเนี่ยผมขึ้นไปถึงทองหนึ่งแล้วนะแล้วก็จบลีกทองหนึ่งด้วยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายผมเนี่ยคือเพชรสองภายในสองเดือนนี้นะครับก็ยังเหลือ ruby ดันลีกนะครับอีกสองร้อยแปดสิบ ruby ส่วนจบลีกถ้ามีเวลาเล่นคงจะจบทองหนึ่งได้นะครับบอกเลยครับอดัมเนี่ยเออจบลีกทองหนึ่งได้นะซึ่งถ้าเกิดผมทำได้เนี่ยจบลีกทองหนึ่งอีกเจ็ดสัปดาห์ ใช่ไหมอ่ะเจ็ดสัปดาห์สองเดือนนะครับสัปดาห์ที่แล้วผ่านไปแล้วนะอีกเจ็ดร้อย ruby อ่ะผมก็จะได้อีกประมาณพัน ruby เลยอ่ะตอนนี้คือเรียกได้ว่า สองพันสี่ร้อย ทะลุไปอีกแล้วอ่ะแต่เกียร์ผมจะยังไม่เปิดนะ นี่ตอนนี้คือเรียกได้ว่า ไอ ดี นะครับมาถึง เงินหนึ่งครับค่อยๆกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะครับเออไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับคือส่วนใหญ่ผมก็จะยังแพ้เยอะอยู่แหละเพราะว่า อ่าเดี๋ยวขอดูสักนิดนึงนะครับ ไอ ดี นะครับแต่ละคนที่เข้ามาตีแบบเพื่อนนะครับ อ่านี่คือคนที่แบบว่าได้รับกันมาอ่ารับ add เพื่อนกันมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหอันนี้น่าจะสร้างมาพร้อมกันเออบางคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าบางคนเขาเล่นเป็นจริงๆนะครับแล้วโชคดีโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า โชคดีโคตรเลยโอ้โหโชคดีมากอย่างเงี้ยอ่าก็จะแบบชนะผมแน่นอนแต่อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยเป้าหมายคือมิถุนายนเดี๋ยวมิถุนายนมาชนกันนะอ่ะตอนนี้คือเรียกได้ว่าผมสู้ไม่ได้แล้วอย่างนี้คือเขาค่อนข้างจะโหดนะครับ คือเปิดได้เกียร์ดีด้วยนะครับอ่าเปิดได้เกียร์ดีด้วยนะครับเปิดได้ Ranger ดีนะครับอ่านี้สร้างมานานแล้ว อ่าสร้างมานานนี่เราไม่นี่นะอ่ะคนที่สร้างมาพร้อมๆกันเนี่ย อันนี้สร้างมาพร้อมๆกันโอ้โหได้โพไซดอนอิดนะมีตัวบินด้วย อันนี้คือเราอิดมากๆนะครับ อ่ะเป้าหมายของผมตอนนี้คือ ไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนี้ก็จะเป็นช่วงอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับอ่าสลับร่างนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูกันสักนิดนึงนะเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยถามเข้ามานะครับว่า เวลาเก็บจุตินะครับเก็บยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือจอค้างใช่ไหม อ่าเวลาเก็บจุติเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นเสมอธาตุนะครับหรือชนะธาตุเนี่ยผมจะเล่นระดับปกตินะครับแล้วก็ฟาร์มไปเลย อ่าฟาร์มไปเลยนะครับตอนนี้ผมเหลือ ตัวนี้ อ่าผมไม่มีตัวอันนี้ผมจะเล่นง่ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูสามรอบ อันนี้เป็นการลุ้น drop นะผมไม่มีทีมพีลงพีร้อยอะไรเลยนะครับ อ่าหรืออาจจะเล่นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เพื่อนเนี่ยจัดทีมน้ำอ่าแต่ผมไม่ได้เซตทีมนะซึ่งถ้าเกิดผมเซตทีมเนี่ยก็จะเซตทีมน้ำโหดๆแล้วก็จะเล่นแบบระดับยากไปเลยนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่า เล่นแบบวัดดวงอ่าถ้าถ้าเล่นระดับกลางนะครับปกติเนี่ยมัน drop เยอะนะจริงๆนะเล่นระดับกลางเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ drop เรื่อยๆนะครับอาจจะเสียขนนกเยอะสักนิดนึงอ่าต่อให้ไม่มีทีมตั้มกบนะนี่ผมจะเล่นแบบนี้ อ่าแต่ผมไม่ได้ set up ทีมเพื่อนเอาไว้นะ อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะลอง set up ทีมเพื่อนไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ อ่าแต่คงจะ set up ไปทีมเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูก่อน อ่าการเก็บจุติเนี่ยใช้ขนนกเยอะสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่ยกเว้นว่าเราเปิดได้ตัวเก่งๆแล้วเป็นตัวชนะธาตุพอดีนะ อ่านี้ก็จะไปเล่นระดับปกตินะครับ drop อยู่นะไม่ใช่ไม่ drop นะ อ่ายอมใช้ขนนกเยอะสักนิดนึงอ่าเพราะบางคนเขาอาจจะไปปรับแต่งอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ทำนะผมเล่นไปตามธรรมชาติเลยนะครับว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ เออเราเล่นตาม step แบบ step จริงๆอ่ะคือไม่ต้องห่วงพะวงหลังอะไรเลยว่าไปทำอะไรบ้างนะอ่าส่วนคนอื่นก็อันนี้เห็นไหม drop อ่าเห็นไหมมันก็ได้อยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ผมไม่ต้อง set up ละเออไม่ต้อง set up ละนะครับเพราะว่า อยากได้นะครับตัว มังกรนะครับอีกแค่ตัวเดียวอ่าแบบนี้เดี๋ยวก็จะสลับร่างได้แล้วนะ อ่าเดี๋ยวถ้านะครับ จริงๆตั๋วผมก็จะเก็บให้ได้เยอะที่สุดแหละเพราะว่าตั๋วเนี่ยถ้าเปิดได้ Ranger ไวนะครับรูบี้ก็ได้เปิดเกียร์คือรอบเนี้ย เข็ดละเกียร์เข็ดจริงๆเปิดเยอะมากมากจริงๆ อ่าเดี๋ยวอ่ะมาเล่นเลยเผื่อจะได้สลับร่างกันในคลิปนี้นะครับขนนกจะหมดแล้วนะจาก สองพัน กว่านะครับ นี่อย่างที่บอกครับว่าผมไล่เก็บคือไล่เก็บแบบจริงๆอ่ะ อ่าได้ก็ นี่ถ้าเกิดได้ก็เอาไปสลับร่างเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะ ว่าจะได้สลับร่างนะครับในคลิปนี้เลยไหม เดี๋ยวก่อนทำอะไรวะเนี่ยงงงงตัวเองนะ อ่าสลับร่างอ่าผมก็กดถูกเมื่อกี้ไปกด ศักยภาพนะครับอ่าเหลือคาร่าหนึ่งตัว คาร่าหนึ่งตัวมีไหมไม่มีอ่ะไปดูกำหนดการ คาร่าโอ้โหตีสองนอนดีกว่าเอออ่ะเดี๋ยวไปรอคาร่าวนมาใหม่เมื่อไหร่ คาร่าอ่ะวนมาอีกทีตอนเที่ยงโอเคเดี๋ยวอ่าวันพรุ่งนี้นะครับคือวันนี้แหละตอนที่ลงคลิปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงก็คงจะเล่นนะอ่าคาร่าเป็นธาตุน้ำใช่ไหมแบบนี้สบายเลยครับอ่าเดี๋ยวเตรียมสลับร่างกันได้สบายๆเลยนะครับนี่ครับเออคาร่าเป็นไม้ เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ไปดูตัวแล้ววะเดี๋ยวก่อนนะขออีกทีนึงนะ คลาร่า เอาโอเคถูกต้องคาร่าเป็นธาตุไม้อ่ะแบบนี้ผมก็จะเล่นอ่าระดับง่ายนะครับหรือปกติอ่าแล้วยอมเสียขนนกอ่ะขนนกผมเสียไปแบบค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะแบบนี้ใกล้เต็มที่แล้วนะอ่าเดี๋ยวก็จะสลับร่างอดัมเป็น Hyper Max ครับแล้วก็อดัมมีหนึ่งตัวก็เดี๋ยวหาวัตถุดิบแล้วก็สลับเป็น Ultra เออเพราะว่าตัวมันน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่น พี วี พี ให้ดูแล้วกันอ่าว่าแบบผมคัดทีมเนี่ยแบบเฮ้ยพี่ตียังไงนะครับ อ่าอย่างอันนี้มีความเสี่ยงนะเพราะว่าป้อมผมไม่ได้อัปเกรดนะครับตัวลำนำยวนกับสล็อตเนี่ยมันอาจจะตีป้อมผมแตกได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ห้ามตีตัวข้ามห้ามตีตัว summon ห้ามตีตัวบินนะครับ อ่าเราดูจุดแข็งจุดอ่อนนะครับห้ามตีตัวไฟนะครับ นี่ตีไม่ได้เลยนะครับรีกันรีกันเป็นวันนะเอาจริงๆนะครับ จนกว่าจะเจอทีมที่แบบว่า แบบนี้คือตีได้นะครับ อ่า โอ้โห อันนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโหดแต่เดี๋ยวลองตีดูนะเดี๋ยวลองตีดูนะครับด้วยความที่ว่าธาตุน้ำเขาค่อนข้างจะเยอะ อ่ะมาลองดูนะครับ อ่าขอพกผู้พิทักษ์ไปสักนิดหนึ่งแล้วกัน อ่าระวังอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแม้ว่าตัวเจ้าอ่าซารีป้อมบึ้มนะครับจะเป็นธาตุน้ำแพ้ทาง แพ้ทางธาตุนะครับตัวอดัมผมเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันยิงรัวแบบรัวจัดๆเลยอ่ะมันก็แตกได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวมาดูครับ เอาครับ นี่พีโก้จัดทีมแบบยุคเก่ามากนะครับคือพีโก้เนี่ยผมไปเจอกิววอลล่าสุดนะครับ เขาใช้พีโก้ครับเออเดี๋ยวก่อนค้างอีกแล้วว่าผมกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยบางทีมันจะแพ้ก็ตรงนี้แหละ อยู่ดีๆก็ กดนู่นกดนี่ไม่ได้นะครับคือเจอทีมโหดนะแต่ว่าเขาแทรกด้วยพีโก้แม็กซ์ครับแล้วก็ใส่เกียร์ยังโหดเลยนะปรากฏว่า คริชนะธาตุเนี่ยถ้าเป็น Guild War เนี่ย มันมันปล่อยได้ตัวเดียวไงคือพอฆ่าตายก็คือฆ่าตายไปเลยนะครับ เออก็เลยแบบว่าเนี่ยพวกโหมดประเภทโหมดตัวเดียวอ่ะปล่อยได้แบบอย่างละหนึ่งตัวแบบนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า พี วี พี มันไม่ได้นะครับ อ่า พี วี พี เนี่ย Ranger ปล่อยกันมาตลอดนะครับมี buff ป้องกันนะฉะนั้นเนี่ยทางคลิมันก็เลย อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอามาตากกันไปหมดนะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Ranger นะครับแล้วก็ความรู้เบื้องต้นนะ อ่าแบบคัดธงคัดทีมนะครับ นี่เราก็จะเล่นกันได้ง่ายดาย อ่าวางพงวางแผนให้ดีๆครับอ่ะส่วนสงกรานต์ครับก็เล่นน้ำกันอย่างให้สนุกอ่าดูแลตัวเองนะครับให้ดีๆนะอ่าเดินทางก็เดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าเล่นน้ำเล่นอะไรก็ ระมัดระวังอะไรสักเล็กน้อยนะครับดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นกิจกรรมนะก็คือแค่ภารกิจรายวันแค่นั้นเองนะแวะเข้ามาเล่นสักนิดหนึ่งนะครับอาจะได้ตั๋วกาชานะเพราะว่ากิจกรรมห้าวันนะครับอ่าตรงนี้มันได้วันละสองใบใช่ไหมห้าวันก็สิบใบแล้ว อ่าแล้วก็สามล้านครั้งกับหกล้านครั้งเนี่ยอันนี้คือถูมือรอนะสามล้านครั้งเดี๋ยวได้แน่ๆนะครับเร็วๆนี้นะหกล้านก็ไปรอนะครับหลังวันที่สิบแปดอ่าเรียกได้ว่า สบายๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนุกนะครับแล้วก็ว่างๆก็ก็มาดูคลิปกันได้ต่อนะคลิปลงทุกวันเหมือนเดิมนะอ่า TKrangers นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ